คุณพี่คะ
แม่สาลี่ ยกขยงกันขึ้นมาบนเรือนฉันมีอะไรหรือ
แม่ชม้อยบอกว่าคุณพี่จะยกอีนางบ่าวเย็นนี้ขึ้นมาเป็นเมียท่านเจ้าคุณ
สถานีต่อไป อโศก ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ Next station อโศก Interchange with MRT.
อเจ้าดูสมบูรณ์ขึ้น มิผอมเกร็งอย่างแต่ก่อน
ขาอ้วนขึ้นเหรอคะ
มิอวบอ้วนหรอก มีน้ำมีนวล
หนูเคยประกวดนางงามมาก่อนหรือเปล่าคะ
No.
อ๋อไม่เคยเลยเหรอถ้าสนใจพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
A B C D.
โอ้เก่งมากเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ ยังไงพรุ่งนี้มาสมัครได้เลยนะจ๊ะ เจอกันจ้ะ
Okay, bye.
Bye.
อีกาสันล่าง น้องเมียหยางแหม พี่ฟังยากกับข้าวขึ้นป้ออยู่ เฮาจะกินแกงหอย ปีบอกไปรอ วันนี้ปียากกว่าได้ เฮาจะกินวันนี้ อ๋อ เฮาส่องฮือแล้ว เอาไปแกง ฆ่าสัตว์เป็นร้อยๆตัว ปียะบ่ได้ น้องเอาไปปล่อยเตอะ
แผนการจัดงานเป็นไง
เรียบร้อยดีค่ะคุณแม่
แต่เห็นป้าช้อยแกบ่นๆว่าตังค์ไม่พอกับค่ากับข้าวนี่คะ
ไม่พอ ก็เธอเพิ่งจะมาขอเบิกเงินเพิ่มจากฉันนี่นาสมหญิง
นางแมว แกพูดอะไร ฉันเพิ่งคุยกับนางช้อย มันบอกว่าเรียบร้อยดี
เอ๊ะแต่เมื่อเช้า
เชอรี่นึกออกแล้วคุณย่า ว่าเชอรี่จะโชว์อะไรในงานดี คุณย่าต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
What by name คืออะไร
ชื่อผมชื่ออะไร ถามเขาก็กลัวเขาจำไม่ได้ไง
เอางี้ละกัน พูดแค่นี้ครูก็รู้แล้วห้องเราเนี่ยอ่อนภาษาอังกฤษ จริง ๆ แล้ววันนี้คุณครูจะมาสอนเพาะชำไม่สอนและสอนภาษาอังกฤษดีกว่า เปิดหน้า 16 16
ครับครับ
One six
One six คืออะไร
16 One six
One คือ
หนึ่ง
Six คือ
หก
รวมกันเป็น
16
แค่ six นะ
ฉันดีใจเหลือเกิน ที่แม่หญิงเรไรกลับมาจากในวังเสียที ไม่ได้เจอหน้าแม่หญิงเสียหลายวัน แม่หญิงช่างงดงามจับตาเหลือเกิน
ขอบน้ำใจหัวหมู่ ฉันขอตัวไปกราบพ่อท่านแม่ท่านก่อน
อย่าเพิ่งไปสิแม่หญิง
สวยๆทั้งนั้นเลย สวยจริงๆเจ้าค่ะ มาแม่จันวาด เดี๋ยวข้าจะสอนอเจ้าทำ น้ำปลาหวานนะ พี่ผินพี่แย้ม
เจ้าค่ะ
น้ำตาลปึก น้ำปลา หอมแดงพริกแห้ง กุ้งแห้ง อ่ะ4 อย่างไปเอามาให้ข้าที
เจ้าค่ะ
เจ้าหลวงกาสิก และเจ้าฟ้าหญิงแห่งทานตะ ถือเป็นมหามิตรแห่งราชอาณาจักรพันธุรัฐ การอภิเษกสมรสครั้งนี้ ถือเป็นวาระสันติภาพ แห่งคาบสมุทรกับตาลี
คุณอย่าเสียใจไปเลยนะ สิ่งที่ผูกใจพระอัก ไม่ใช่รูปร่างหน้าตา แต่เป็นความจงรักภักดีของคุณ
นี่ไง เครื่องแสดงความจงรักภักดี
ยังไงทุกคนก็ต้องทำตามที่แม่สั่ง ทุกสิ่งถ้อยคำทุกๆอย่างลูกๆต้องฟังทำตามไปอย่าเถียงกัน ทั้งหมดแม่เองได้เคยผ่านอะไรชั่วดีเคยผจญมาหมดแล้ว
ไม่จริงหรอกครับมันจำเป็นต้องเปลี่ยนทางการเวลาหมุนเวียนไปอะไรอะไรต้องเปลี่ยนแนว
จะเปลี่ยนทำไมทำกันไปดีอยู่แล้วพอกันทีลูกต้องจำคำที่แม่สั่งไว้
อย่ามีอารมณ์เราควรคุยด้วยเหตุผลใจเย็นๆกันทุกคนลองทบทวนกันอีกครั้ง ไม่เกี่ยวกับคุณคุณเป็นใครคุณก็อย่าฟัง ไม่ใช่พ่อของผมสักหน่อย
ปานเทพ